สวัสดีครับลุยกันเลยดีกว่า ดีลามากผมอยากวิ่งไอ้นี่ผมดูก่อนว่าวันนี้ชิ้นไหนแพงวิ่งสามแสน วิ่งวิ่งเลยโอเคช้าก็ได้ ยอมยอมยอม สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้สักสามเม็ดไปช่วงเช้า ช่วงเช้าแบบว่าเล็กๆน้อยๆก่อน วิ่งอะไรครับวิ่งเต๋าทองครับสวัสดีครับคุณเจรอส วิ่งเต๋าทองเหมือนเดิมเลยช่วงนี้กำลังเห่อครับกำลังเห่อ เพราะว่ามีให้วิ่งหลายตัว เลยรู้สึกคึกๆขึ้นมา ผมลืมดูสปอยเลอร์หน้าว่ามันกี่บาท สตรีมเมอร์คนนี้ไม่คุ้มเลยครับ สตรีมเมอร์คนนี้ไม่คุ้นเลย เราไปกดผิดติดตามไว้ตอนไหนเนี่ย เอาวะ กิจกรรม Lucky Draw เราไปกด เดี๋ยวเนี่ยกิจกรรม Lucky Draw จากการแข่งขัน จีนเทาซีซั่นสุ่มแจก Extreme นก จำนวนสิบรางวัล เหรอผมได้ด้วยเหรอ วิ่งใต้สะพานแบบนี้ถ้ากลางคืนวิ่งราวได้เลยนะครับเนี่ย เอาวะ ทำไมอะไรนะ ช้าไม่ช้าเพิ่งเข้าเกมเมื่อกี้ <laughs> แซวว่ะแซวว่ะแซวว่ะ ผมงงว่าทำไมวิ่งมาถึงแพงวะทั้งๆที่ quest มันก็ไม่ได้ยากเกินไปอะ แค่ชนเอง แล้วก็วนกลับมาที่เดิมนะบางตัวนี่คือไม่ได้วนกลับมาที่เดิม หรือบางคนเขาคิดว่าหลอดเขียวมันจะได้ของดีกว่าหรือเปล่า นี่ลองลองได้หลอดเขียวดิว่าจะ drop ง่ายกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู ลองหลอดเขียวสิบตาแล้วก็หลอดธรรมดาสิบตาเนี่ย มาดูกันว่ามันจะได้ผลต่างกันแค่ไหน นี่รอบแรกนะของหลอดเขียว มันจะได้ drop ต่างกันไหมอยากรู้ โอเค เฮ้ย หลอดเขียวก็ต้องได้เครื่องเขียวเลยนะ ไม่ได้เลยเลย ปั่นจัด นี่มันวางโครงสร้างของเราเนี่ยว่าเปิดมาเราต้องชนตู้นี้ป้ามเพื่อได้พอใจก่อน เอ้ยได้ยางเขียว รอบที่สามแล้ว รอบที่ห้า ไม่เห็นจะได้เลย ดวงอันรักกี้มาก รอบที่หก เกลือจัด รอบที่เท่าไหร่วะเจ็ดหรือแปดวะ แปดรอบแล้วนะ เรียบร้อย รอบที่เก้าไม่ได้อีกแล้วได้ยัง มา เออแม่งสิบรอบไม่ได้สักรอบ ต่อไปเราจะวิ่งแบบว่า ไม่สนหลอดละจริง ก็ไม่ drop อยู่ดี drop น้อยสงสัยต้องเพิ่มแต้มขับแล้วสูตรเดิม หมดด้วยแต้มหมด จริง มันจะ drop ให้ผมไปแล้ววันนี้ บอกเลยว่ามันกับผมอ่ะมันต้องสู้กันสักตั้ง โอ้โห ดอกยากจริงดอกยากจริง เลย โอ้ สุดยอดจริง ต้องกี่รอบครับเนี่ย หรือคุณลบเพจทิ้งไปแล้วเนี่ย โอ้โห ฉันต้องทำยังไง ผมรู้แล้ว ผมทำอย่างนี้นะผมได้ตลอด ขอเต๋าทองหน่อยครับ รับให้ผมหน่อย นี่ แค่นี้นี่คือสูตรที่แบบ เว้ยเลย สวัสดีคุณเบนซ์ครับ เออให้ไม่ได้อย่างนี้ดิวะ เท่ด้วย ไม่ออกรอบนี้ก็วนเสาสักสามรอบครับ สูตรนี้น่าสนใจ นะ โอเค แล้วก็ สักทีดี ต้องขู่หน่อยแล้วเนี่ย รอบนี้แหละ ดูนะหนึ่งสองสาม ปิ้ง ปิ้งผมรอบนี้ไม่ได้อะไรเลยมาลองปิ้งตัวอื่นดูบ้าง เอ้ยย้ายแนวย้ายแนวเอาเลย เดี๋ยวขอวิ่งอีกรอบก่อนแล้วก็ย้ายแนวเลย ไม่ออกต้องย้ำไปเรื่อยๆครับ <laughs> ผมวิ่งวันนี้ ไป หก เอ็ม ได้แต่หินผุพัง ดวงแย่จัด มันไม่ดับจริงวันเนี้ย ไม่ว่าจะหลอดเขียวหลอดแดงหลอดส้มหลอดอะไรก็เท่านั้นอะ วิ่งจนท้ออะตอนเนี้ย ของจริงจัด <laughs> ลองย้ายแนวดูดิ เต๋าทอง drop ง่ายไหมครับ drop ง่ายมากเลยครับ ชนต้นไม้ก่อนสามทีครับ <laughs> นี่ไม่มีทรงมีสูตรละใครมันจะให้มันก็ให้อะดิ สุดยอดสุดยอดมาก กดซื้อที่ตลาดได้แน่นอนครับ My God กี่รอบแล้วเนี่ย โอ้ย ดอกกี่ลูกแล้วครับ เป็นคำถามที่เจ็บปวดนะ เอ้ย โอ้โห เออ ในที่สุด สุดยอดจริงว่ะ แม่งเอ้ย กูดีใจมากจริง น้ำตากูจะไหล กดรับแม่งกดรับเสียงดังๆเลย วู้ แม่งมาที หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที กับเต๋าทองหนึ่งอัน